ปฐมเทศนา หรือเรียกที่เราเข้าใจพอจะได้ยินนะเรียกว่านะพระพุทธองค์ทรงประกาศบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเองนะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถ้าโยมมีมนต์พิธีหรือว่าโยมอาจจะสวดมนต์กันบ้าง นะโยมก็จะพอเข้าใจนะหน้า86ของมนต์พิธี86ไล่ไปเลยนะ 7-8 หน้าเต็มๆนั่นแหละ นะโยมบางท่านนั้นบอกว่าอยู่บ้านโยมก็สวดมนต์ นะ บ้านโยมนั้นส่วนมากนะจะไม่มีเลยอย่างน้อยก็หิ้งพระนะบางบ้านยิ่งเดี๋ยวนี้บางหมู่บ้านนั้น เขาจะทำเป็นห้องพระนะห้องสวดมนต์ โยมเวลาอาตมาภาพไปฉันที่บ้านโยมเห็นตามหมู่บ้าน ก็นะเจ้าของโครงการหรือว่าวิศวะออกแบบก็ยังเข้าใจนะยังมีห้องนะห้องพระนะไว้สำหรับให้เจ้าของบ้านนั้นนะ ได้ว่างๆนะนั่งสมาธินะเจริญจิตภาวนานะ1 นาทีนั้นก็มีค่ามีความหมายนะโยมนะ 1 นาทีนั้นมีค่านะอย่าไปคิดว่าโอ้นั่งสมาธิมันไม่ได้อะไรหรอกนะพวกนี้สร้างภาพนะท่านโยมคิดอย่างไรนะโยมก็ได้อย่างนั้น นะถ้าเรามีจิตอุตสาหะเพราะฉะนั้นแล้วข้อหนึ่งสิ่งที่ผ่านไปนั้น นะพระพุทธองค์นั้นทรงแสดงปฐมเทศนา นะว่าโดยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรดุจวงล้อแห่งธรรมะที่มันขับเคลื่อน นะขับเคลื่อนไปโดยไม่มีวันที่จะย้อนกลับมาได้ แล้วก็วาระที่สองสิ่งอัศจรรย์ที่สองนั้นได้เกิดขึ้น นะในหลักพระพุทธศาสนานั้น มีนะ พวกที่นับถือลัทธิต่างๆนั้นนะ ต่างนับถือลัทธิต่างๆนั้นบางคนนั้นก็เรียกว่าลัทธิพราหมณ์นั่นเองสมัยก่อนนั้นนะทรมานร่างกายบ้าง นะ เดินบนสิ่งที่มีคมหอกนะสิ่งแหลมนะเดินเหยียบย่ำบ้างบางคนนั้นนะ บางลัทธิถึงกับขั้นเผาตัวเองนะเพื่อที่จะได้ให้กิเลสนั้น ได้หลุดออกจากตัวเองไปนะและจะทำให้ตัวเรานั้นมีแต่ นะสิ่งที่บริสุทธิ์แต่หาไม่นะ ผิวหนังนะก็มีความปวดแสบปวดร้อนเป็นธรรมดา นะและความบริสุทธิ์นั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้น ที่แหละเรียกว่าสิ่งที่ลัทธินะ นับถือในสิ่งที่ผิดๆนั่นเองนะสิ่งอัศจรรย์ที่สองนั้นก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นก็คือพราหมณ์สมัยก่อนนั่นแหละนะนับถือกันมีอยู่5ท่านด้วยกัน นะ เรียกว่าหนึ่งนะอัญญาโกณฑัญญะ สองวัปปะสามภัททิยะสี่มหานามะ ห้าอัสสชิ นี่แหละห้าท่านด้วยกันหรือว่าห้าชื่อห้าคน นะโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ นะ แม้แต่ นะพระคุณเจ้าที่บวชเข้ามาใหม่นี่ลูกหลานของญาติโยมเดี๋ยวเข้าพรรษาที่แหละนะก็จะได้รู้นะจะต้องหันหน้าเข้าหาตำรับตำราวิชาการเรียนการสอน ที่บอกว่าบวชเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนภาคเพียรศึกษาในหลักพระธรรมวินัย แล้วเราก็จะได้นำไปใช้เมื่อถึงเวลาโอกาสนะที่ลูกหลานของโยมนั้นได้สึกหาลาเพศออกไปแล้ว ก็จะได้ใช้คำนะที่ได้พูดได้เต็มปากเรียกว่าคำว่าทิศนั่นเอง อย่างที่เราเรียกว่าทิศนะทิศนั้นเพราะว่ารู้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทิศต่างๆเลยที่ได้ร่ำเรียนในตลอดระยะเวลาเข้าพรรษาครูบาอาจารย์ก็จะได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกหลานของญาติโยมนั้นนะจะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็อยู่ที่ลูกหลานของญาติโยมของแต่ละบุคคลที่ได้นะเข้ามาบวชก็แล้วกัน นี่แหละเมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้ฟังในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่แสดงปฐมเทศนาที่เกิดขึ้นที่ข้อแรกที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแถลงไขไปแล้วนั้นหนึ่งในนั้นชื่อว่าโกณฑัญญะ ก็ได้สดับรับฟังหลักธรรมที่พระพุทธองค์นั้นทรงนะบรรยายไปนะก็ทำให้โกณฑัญญะนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมนะพูดง่ายๆว่าเข้าซึ้งถึงธรรมะนะก็ทำให้โกณฑัญญะนั้นขอพระพุทธเจ้าบวชนะอุปสมบทนั่นเองบวชนะในบวรพระพุทธศาสนานะหนึ่งในนั้นนะเดี๋ยวอีกสี่ท่านนั้นก็จะบวชตามมาก็แล้วกันนะอีกสี่ท่านก็จะบวชตามมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นนะหรือเรียกว่าที่มีพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลกอุบัติเกิดขึ้นในโลกนี้ที่มีคำว่าพระสงฆ์ก็คืออัญญะนะอัญญาโกณฑัญญะนี่แหละเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาที่ขอบวชนะพระพุทธองค์นั้นทรงรู้แล้วก็ว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพก็คืออัญญารู้แล้วหนอพระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าจิตใจของโกณฑัญญะนั้นเข้าซึ้งถึงธรรมะพอพระพุทธองค์นั้นทรงบวชนะก็เป็นพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นนะอุบัติเกิดขึ้นในโลกนั่นเองเรียกว่าอัญญาพระอัญญาโกณฑัญญะแล้วข้อที่สามนะสิ่งที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะก็คือพระรัตนตรัยของเรานั้น